อ่ะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ คลิปนี้ไม่มีสาระ แต่ขอพูดถึงน้องคนหนึ่ง คือพี่ไม่ได้จะว่าน้องนะ พี่ไม่ได้จะว่าน้องนะ แต่พี่จะพูดให้ฟังให้น้องฟัง ประโยคนึง แต่น้องฟังดีๆ และให้น้องคิด ตามนะฮะ คือคนเนี้ยพี่ก็เห็นมาหลายทีแหละ คือ มีน้องเขามาพิมพ์ว่าพี่ครับ ผมขอกล่องอาร์กอนหน่อยได้ไหมครับ กล่องอาร์กอน แล้วเขาบอกว่า หรือไม่ก็ส่งชุดโหดๆ พี่ก็เลยคอมเมนต์กลับไปหาเขาหลายทีแล้วครับว่า แล้วชุดที่น้องคิดว่าชุดโหดอ่ะ คือชุดอะไร แต่น้องไม่เคยตอบคอมเมนต์สักพี่สักที เนี่ยครับเนี่ย มีหลายคนครับ ไม่ใช่แค่ชื่อนี้ มันมีหลายชื่อครับเนี่ย ชื่อเซน อะไรเซนซอแล้วก็มีเนี่ย มันมีสองที่แล้ว อะไรนะ ส่งที่ส่งเนี่ยมันน่าจะเป็นชื่อเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เออใช่ชื่อเดียวกันครับ แต่ว่า มี YouTube หลายบัญชีเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยชื่อเดียวกันนะ SPAAS อันนี้ก็เพชร SPAAS นะฮะอันเดียวกันเลยนะทำเหมือนแยกสองที่ แต่คือพี่ไม่ได้อยากจะว่าน้อง พี่แค่อยากจะบอกว่า เนี่ยน้องก็บอกว่าสวัสดีครับ ส่งกล่องอาร์กอนให้ผมหน่อยครับ อ่ะกล่องอาร์กอน น้องดูแคสพี่ 84 ตั้งแต่ stream พี่แล้วจนถึงตอนเนี้ยยังไม่กระดิกไปไหนเลย ไปดูยอดการเติมก็ได้ครับ เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูยอดการเติมเลย เดี๋ยวดูนะ ยอดการเติมมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเลย วันนี้พี่ขึ้นมากๆ วันนี้พี่ขอของขึ้นนิดนึง วันนี้ไม่มีสาระทั้งสิ้นนะฮะ แต่พี่จะพูดให้น้องเขาฟัง นะ เดี๋ยวมาดูนะ ดูประวัติการเติมเงินในเกม Talesrunner เลยดูนะ ถ้ามันเพิ่งอัปเดตเมื่อ2 เดือนที่ผ่านไม่กี่วันที่ผ่านมานะ คือพี่ไม่ไหวแล้วอะ มันร้อนมากอะตอนเนี้ย ไม่ใช่อากาศมันร้อนนะ คือหัวร้อนเนี่ยแหละ อ่ะ Play ID มึงนะฮะ ID ใส่สดๆแม่งตรงนี้แหละ อ่ะดู นี่เดี๋ยวดูประวัติการเติมของพี่ดูนะ พี่มี point ค้างอยู่19แล้วอ่ะดูประวัติการเติมครับ นี่ ดู ประวัติการเติมเติมตั้งแต่วันที่16ธันวา นี่คือประวัติล่าสุดครับนี่เห็นไหม เนี่ย16ธันวาแล้วจนถึงตอนนี้พี่ยังไม่เติมสักบาทเลย แล้วน้องไปเอาอะไรมาพูดครับว่า พี่ครับส่งกล่องอาก้อยหน่อย พี่จะไปเนรมิตสี่จิตวิญญาณให้แคทเด้งออกมาเหรอครับ พี่ยังไม่ได้เติมเลยช่วงนี้พี่ยังไม่ได้เติมเลยนะพี่ปิดเติมไปนานแล้วเนี่ย ตัวพี่ไม่ได้เติมเงินนานแล้วครับ นะพี่พูดให้ฟังตรงนี้เลย คือเนี่ยจะง่ายเลยของส่วนใหญ่ไม่ใช่ของแคสทั้งนั้นเลยเนี่ย น้องบางคนก็ส่งให้บางอันพี่ก็เปิดกล่องสุ่มตู้ได้อะไรเงี้ย ไอเหรียญก็หามาจากเหรียญกิจกรรมพวกเนี้ย พี่ไปเคยเติมที่ไหนเนี่ย เนี่ยแล้วคือน้องบอกว่าส่งกล่องอาก้อนหน่อยแล้วเอากล่องอาก้อนไหนส่งอ่ะ เนี่ยพี่เครียดพี่ร้อนมากเลยตอนเนี้ย โคตรร้อนอ่ะแล้วน้องบอก ถ้าไม่มีส่งชุดเดี๋ยวอีกอันนึงถ้าไม่มีส่งชุดอะไรก็ได้เทพๆนะครับพี่นี่ชื่อ Talesrunner ผมครับแล้วทีนี้พี่ก็บอกว่าส่งชุดเทพๆใช่ไหมพี่ก็ถามว่าแล้วถ้าบอกว่าชุดเทพชุดอะไรที่เทพสำหรับน้องอ่ะคือน้องคิดว่าชุดอะไรเทพแล้วน้องตอบแต่น้องไม่เคยตอบอ่ะคือน้องสามารถมาคอมเมนต์ถามมาคอมเมนต์ได้ว่าพี่ครับส่งก่อนอาร์กอนแต่น้องไม่มีเวลามาตอบว่าไอชุดที่บอกกับชุดเทพเนี่ยน้องไม่คิดจะคอมเมนต์มาตอบพี่อ่ะ คือพี่งงไง พี่ไม่เข้าใจ นะ ช่วยตอบไปตรงประเด็นด้วยพี่จะได้รู้อ๋อสมมติน้องแบบอ๋อชุด rare ของน้องคือชุดอาร์กอนชุดโลดอนอะไรก็ได้ช่างแม่มอะไรเงี้ยถ้าน้องรู้ว่าอันนั้น rare เดี๋ยวพี่ส่งให้ แต่คือเป็นพวกกล่องเป็น cash อะพี่ส่งไม่ได้ไม่ต้องบอกเป็น cash หรอก TR ไม่มีครับดูดิเนี่ย TR เหลืออยู่ 3,000 เนี่ย พอฟาร์มเงินแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาใช้จะหมดละ พี่ไปเหลือเงินกับเขาที่ไหนเนี่ย พี่แม่งไม่เหลือเงินหรอกน้อง นะฮะเห็นใจพี่มั่งคือช่วงนี้พี่ก็ไม่มีเงินเล่นก็เล่นแต่ละวันแต่ละวันไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย cash พี่ก็ไม่เติมเนี่ยเป็นหลักฐานเลยนะเนี่ยประวัติล่าสุดเนี่ย ตั้งแต่วันที่16ธันวาเนี่ยจนถึงวันเนี้ยวันที่26เดือน1เนี่ยแม่งเกินเดือนไปแล้วเนี่ยพี่ยังไม่เติมมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม พี่ยังไม่เติมตั้งแต่เดือนหนึ่งเนี่ย แล้วน้องมาบอกว่าพี่ครับขอกล่องอาร์กอนหน่อยพี่จะไปเอาเงินไหนมาให้น้อง แค่พี่เล่นเกมแค่พี่ลงมาร้านเกมเนี่ยเงินพี่ก็หมดแล้วถ่ายคลิปให้ดูก็หมดแล้วนะครับ นะฮะฝากให้น้องคิดด้วยไม่ใช่ว่าอยากมา คือพี่รู้ว่าขอได้แต่ว่าถ้าพี่มีอ่ะพี่ให้ถ้าพี่ไม่มีพี่จะให้เอาไหนมาให้ล่ะครับ น้องยัดเยียดเหมือนเอาง่ายเหมือนคนซื้อหวยอ่ะ เหมือนคนซื้อแบบซื้อแค่นิดเดียวแต่คนยัดไปซื้อเยอะอะไรเงี้ย คือพี่ก็ไม่มีอารมณ์แบบจะคิดว่ากูต้องให้น้องเขานะครับกูเป็นคนดีนะฮะบางทีเราก็ไม่อยากเป็นคนดีเพราะว่าเราไม่มีเงินนะฮะ โอเคแค่นี้แหละครับนะฮะฝากคิดด้วยนะครับแต่ไม่ต้องไปว่าน้องเขานะคือพี่น้องเขาคิดเฉยๆว่าคือถ้าพี่ไม่มีเงินนะไม่ต้องยังพึ่งขอมีพี่แจกแน่นะครับ ขอบคุณครับ